และตอนนี้นะคะพวกหนูเองก็มาถึงแล้วนะคะฟิวเจอร์รังสิตนะคะ ก็พากันเข้ามาห้องนี้เลยค่ะ เป็นห้องที่คนละเท่าไหร่นะพี่ล่า
ห้าสิบบาทเองค่ะไม่แพง
ใช่ไม่แพงแล้วมีคนถามว่าพวกเรากินน้ำเนี่ยคือกินเบียร์กินเหล้าจริงไหม
คือน้ำเป็นน้ำส้มคั้นเป็นน้ำอะไร
น้ำผลไม้
น้ำผลไม้หลากหลายอย่างให้เลือกแล้วก็ฟรีด้วย
ใช่ค่ะ
ประมาณสองชั่วโมงในราคาห้าสิบบาทเนาะต่อคน
ใช่ค่ะ เป็นการมาร้องเพลงนะคะ เป็นการร้องคาราโอเกะกับเพื่อนๆนะคะ แล้วล่าสุดที่หนูลงไปแล้วหนูต้องลบมาค่ะทุกคน เพราะว่าหนูลืมเปิดไมค์นะคะ เปิดเปิดเปิดคลิป เปิดเอาเสียงขึ้นนะคะ มันเลยไม่มีเสียงหนูก็เลยมาลงอีกรอบนะคะ แต่ว่าพอลงไปแค่ไม่กี่นาทีเองนะคะ แต่แบบก็มีคนมาว่าให้ว่า เอ้ยเป็นสาวลาวมาเรียนที่ไทยเกเรไม่ตั้งใจเรียน เรียนไม่จบแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ลาคิดว่า
อันนี้เขาแค่ตัดสินเราจากแบบนี้สิ่งที่เขาเห็นใช่
พวกเรา แค่เห็นแบบนี้ใช่ค่ะ แต่ว่าความเป็นจริงแล้ว
ไม่ไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยค่ะ
ไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะ แล้วพวกหนูก็ไม่ได้กินเหล้าไม่ได้กินเบียร์อะไร บาร์หรือกินเหล้ากินเบียร์อะไรจะมากินในห้างใช่ไหมคะเขาไม่ให้กินอยู่แล้วนะคะ
อืม อันนี้เป็นห้องร้องคาราโอเกะโดยเฉพาะแล้วก็เราดื่มเป็นน้ำผลไม้ล้วนๆเลยค่ะ
เป็น ใช่ค่ะ แล้วคาราโอเกะนะที่เนี้ยคือวัยรุ่นน้องๆนักเรียนอ่ามัธยมนักศึกษามาเยอะมาก
ใช
แบบมาเที่ยวมาเล่นมา
่
enjoy กับเพื่อนมาปล่อยผีอะไรประมาณนี้ค่ะใช่
อืมก็คือแบบว่าหลังจากที่เราเรียนหนักแล้วใช่ไหมคะเราต้องมาปลดปล่อยอะไรบ้างเพื่อแบบผ่อนคลายใช่
ผ่อนคลาย relax โอเคพี่ล่าจากที่แบบมีคนมาคอมเมนต์เราแบบเนี้ยคือความรู้สึกเล็กๆน้อยๆก็รู้สึกแบบน้อยใจเนาะแบบว่า รู้สึกว่าเป็นหยังต้องมาให้เฮาทั้งๆที่แบบว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
แต่สำหรับเอื้อยเอื้อยรู้สึกแบบ ธรรมดาเดะเพราะว่าเขาบ่ได้รู้ว่าเราเฮ็ดอิหยังนะเขาบ่ได้รู้จุดที่เราอยู่เขาแค่แบบ
อืม
วิจารณ์ในสิ่งที่เขาเห็น
อืม
อืม
จากแค่รูปภาพไม่กี่นาที
แม่น
ใช่ แล้วบอกมาบอกว่าพวกหนูอะสาวลาวส่วนมากจะเรียนไม่จบ แต่ตอนนี้พี่ล่าเรียนปีสี่แล้วนะคะ
ใช่จะ
<laughs> นี่คืออีกแค่สี่เดือน
จบแล้วค่ะอีกเทอมเดียวอืม
อีกแค่ห้าเดือนพี่ล่าก็จบแล้วค่ะ แล้วส่วนตัวหนูก็ปีสามแล้ว
อืม
อาเฟยปีสี่พี่ล่าปีสี่พี่คิมปีสองหนูปีสาม
ใช่ เราก็คือกว่าจะนัดกันได้ก็คือแบบใช้เวลานานเลยค่ะกว่าเราจะมาออกมาเที่ยวด้วยกัน
ใช่ค่ะ คือที่ทุกคนเห็นหนูเรียนไทยจนถึงปีสามละพี่ล่าปี
ปีสี่
ปีสี่
อืม
พวกหนูเคยนัดกันออกมา ครั้งแรกไปทะเลสองคืน
อืม
แล้วครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองมาฟิวเจอร์แค่นี้เองเลยค่ะ
ใช่ก็จะนัดกันเป็นปีเลย
แบบตั้งแต่รู้จักกันมาหนูรู้จักกับพี่ล่ามาสามปีละ
อือฮึ
เพิ่งเคยออกแบบไปเที่ยวด้วยกันแค่ อ่าสองครั้ง
ใช่
แต่อย่างน้อยๆพวกหนูมาเรียนที่ไทยก็อยากจะบอกนะคะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากๆเลยค่ะมันเจอทั้งแบบเรื่องราวดีบ้างไม่ดีบ้างพี่ล่าเคยเจอเรื่องราวที่แบบไม่ดีมากๆไหมคะมาเรียนที่ไทยแบบที่ที่แบบที่แบบคิดว่าแบบมันรู้สึกว่ามันมีผลกระทบต่อใจแบบมากๆคือเรื่องไหน
อืม ยัง ยังไม่เคยนะที่แบบมีผลกระทบมากๆต่อจิตใจยังไม่มีมีแต่แบบเจอสิ่งที่แบบ
หน่อย
น้อยนิดนึงอะไรประมาณนี้ใช่ส่วนมากก็เจอแต่สิ่งดีๆเพราะว่าเราเป็นคนคิดบวก
อ่า ใช่เพราะเราเป็นคนคิดบวกและที่สำคัญคือพวกหนูไม่ได้แบบชอบกินชอบเที่ยวพูดง่ายๆไม่ค่อยได้เที่ยวเลยไม่รู้ว่าในสังคมข้างนอกมันเป็นยังไงมาก
อืม ใช่
รู้แค่ส่วนในกรอบของตัวเองแล้วก็นานๆทีออกมากับเพื่อน
อืม
ไม่รู้ว่าข้างนอกคือแบบเขาบอกว่าคนเราใช้ชีวิตมากมันก็จะเจอเรื่องเยอะแยะมากมายแสดงว่าพวกเราอาจจะเจอน้อยเพราะว่าเราไม่ได้แบบออกไปข้างนอกมาก
ใช่เราไม่ได้แบบไปใช้ชีวิตข้างนอกอืม
ไม่ได้สู่สังคมมากใช่แล้วพี่ล่าคิดไว้อย่างว่าถ้าตัวเองเรียนจบแล้วอยากจะทำงานที่ไทยไหมหรือว่ากลับไปทำงานที่บ้าน
อ่าพี่มีในสองแง่มุมคืออีกใจหนึ่งก็อยากทำงานที่ไทยแล้วก็อีกใจหนึ่งก็อยากกลับไปทำงานที่บ้านแต่ว่าแรกๆก็คืออยากหางานทำที่ประเทศไทยก่อนแล้วพอมีรายได้เข้ามาก็จะกลับไปทำธุรกิจที่บ้านต่อ
อ๋อหมายถึงว่าเมื่อเราเรียนจบที่ไทยแล้วเมื่อเราอย่างน้อยๆเราเราได้ใบจบที่ไทยก็อยากลองทำงานที่ไทย
ใช
อยากอยากรู้ว่าการทำงานที่ไทยเป็นยังไงแล้วพอเราแบบมีต้นทุนในการทำงานละเรามีทุนที่แบบเราจะสามารถลงทุนได้ก็อยากกลับไปทำธุรกิจที่บ้าน
่ ใช่อยากพัฒนาบ้านแล้วตุ๊กตาล่ะ
หนูอะคะ
อืม
พอๆกันหนูอยากอันดับแรกเลยอยากอยากทำงานที่ไทยแล้วก็กลับไปสร้างธุรกิจที่บ้าน
อี
นี่
เรามีความฝันที่แบบยิ่งใหญ่
เรามีความคิดใช่มีเรามีความฝันที่ยิ่งใหญ่มากซึ่งตอนนี้เรามาถึงครึ่งทางแล้วก็คือการ
ใช่
เรียนจบที่ไทยตอนนี้อีกแค่หนึ่งปีหนูอะก็ก็ถึงครึ่งทางพี่ล่าอีกแค่ห้าเดือนก็ถึงครึ่งทางแล้ว
อืม ใช
ยังเหลือแค่การทำงานถ้าเราได้ทำงานที่ไทยมันจะเป็นอะไรที่แบบมีความสุขมากแบบมันเป็นอะไรที่ดีมาก
่ ใช่ดีมาก พอเรา เรียนใกล้จบเราก็จะคิดว่าอนาคตเราจะทำงานอะไรแบบนี้มันก็จะมี่คิดตลอดเออเราจะจบไปเราจะทำอะไรวะ
ใช คิดไหมคิดไหมว่าอยากทำงานอะไรที่ไทย
ยังไม่รู้
การโรงแรมก็ดีนะแบบมันมันมันเป็นสายภาษาของเราด้วย
ใช่ แต่แบบ อยากแบบการบริการอะไรประมาณนี้ใช่เออ
การบริการการต้อนรับอะไรประมาณนี้ใช่ค่ะจริงๆแล้วที่พวกหนูมาเรียนนะคะเกิดคำถามเยอะแยะมากมายมากว่าเอ้าเป็นคนลาวเรียนต่อที่ไทยแล้วจบที่ไทยทำงานที่ไทยได้ด้วยหรออะไรเงี้ยคือตามกฎหมายไทยเท่าที่หนูแบบศึกษามาแล้วก็เท่าที่แบบคนลาวเขาเรียนจบที่ไทยอะค่ะสามารถทำงานที่ไทยได้เหมือนคนไทยเลยแต่ว่ามันอาจจะมีเอกสารเยอะ
ใช
เยอะกว่าคน่ไทยแต่คนไทยจะง่ายกว่าแต่ว่าที่แน่ๆคือในการทำงานก็สามารถทำงานได้ค่ะใช่แล้วก็ทำงานที่ไทยได้แต่อาจจะแบบเรื่องวีซ่าอย่างเงี้ยมันมันอาจจะยากอ่ะเรื่องเรื่องเอกสารอาจจะเยอะกว่าอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้ว
เรื่องเอกสาร
พี่ล่าคิดไหมว่าแบบอยากอยากอยากมีอนาคตหรือว่าแบบอยากสร้างอนาคตที่ไทยหรือว่าที่บ้านมากกว่ากัน
อันนี้ก็คืออยากจะมีอนาคตที่ไทยแบบว่าเรามาสร้างหาประสบการณ์ที่ประเทศไทยว่าเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่แบบพัฒนาแล้วแล้วก็มีความเจริญมากกว่าเราก็เลยแบบคิดว่าอยากจะหาประสบการณ์ที่นี่แล้วก็ไป ไปพัฒนาที่บ้านเราต่อ
อือฮึ
ใช่ประมาณนั้น
ในการที่พัฒนาไม่ใช่ว่าไปพัฒนาแบบเมืองหรือพัฒนาอะไรนะคะแต่เป็นการพัฒนาจากจุด
ใช่ คือเริ่มจากตัวเราเอง
ใช่ค่ะเริ่มจากจุดตัวเราเองเราพัฒนาตัวเอง
อืมจาก
จากก้าวเล็กๆน้อยๆของเราเองอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เริ่มจากตัวเราเองแล้วก็ใหญ่ๆขึ้นไปก็ครอบครัวสังคมอะไรประมาณนี้
ใช
อื่ม
ค่ะ
เริ่มจากจุดเล็ก
ใช่ค่ะ คือจริงๆแล้วที่ทุกคนเห็นวิดีโออยู่ตรงเนี้ยนะคะ จริงๆแล้วพวกหนูก็แบบขำอยู่ในใจอยู่แล้วแบบไม่คิดว่าพวกเราก็จะเป็นหนักขนาดนี้ มันเป็นการปลดปล่อยที่แบบอะไรไม่รู้ค่ะ
ๆอืม
สี่คนพวกเรานะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วตอนที่นั่งพากย์อยู่กันสองคนเนี่ยนั่งคุยกันแค่หนูกับพี่ล่านะคะ เพราะว่าพี่คิมกับอาเฟยเขาก็อยู่คนละที่ละที่กัน จริงๆแล้วพวกหนูเรียนไม่ตรงกันเลย แต่ละวันเรียนไม่เรียนไม่ตรงกัน
ใช่
เลิกเรียนไม่ตรงกัน
ไม่ค่อยได้เจอกันเลย
ไม่ได้อยู่ห้องด้วยกันด้วย แล้วก็ไม่ได้เจอกัน ช่วงไปเรียนไม่ได้เจอกันนอกจากมีโอกาสปีหนึ่งนัดครั้งหนึ่งมาเจอกันแล้วก็ออก่มาออกมาออกออกมาเที่ยว
อืมใช
หรือว่าไปลงเกลือก็เดือนหนึ่งครั้งสองครั้ง
ใช่นานๆทีกว่าจะได้เจอกัน
นานๆทีบางเดือนก็ก็ไม่ไป
อืม
<laughs> มันแล้วแต่ช่วงเวลาที่เราจะมีเวลาตรงกันไหม
เวลาที่แบบเราได้เวลาว่างเราก็จะคุยผ่านแชทเพราะว่าเรามีแชทกลุ่มนะคะสำหรับเพื่อนเพื่อนสี่คน
ใช่ค่ะ
มีอะไรก็จะเมามอยเอออุ๊
แก๊งนางฟ้า กลุ่มนางฟ้า
กลุ่มคนสวยว่าสั้น
กลุ่มคนสวยชื่อกลุ่มพวกหนูเองค่ะใช่
เออ
พี่ลาคิดว่าพี่ลาถ้าทำงานที่ไทยพี่ลาคิดว่า พี่ลาจะตั้งแบบเงินเดือนของตัวเองคิดว่าตัวเองจะได้เยอะมากไหมคะ
ก็ตั้งไว้ประมาณหมื่นห้า
หมื่นห้าที่แน่ๆเขาบอกว่าระดับปริญญาตรีอ่ะจะอยู่ที่ประมาณหมื่นห้าขึ้นแต่ถ้าพอเปรียบเทียบเป็นบ้านเราเนี่ยถือว่าแบบเยอะเยอะมาก
<laughs> ใช่ หมื่นอืม เยอะนะอืม
เยอะมากจริงค่ะ
เทียบเท่ากับ
คือหนึ่งหมื่นได้หกล้านเกือบเจ็ดล้านกีบ
ใช่ประมาณนั้น
พอแล้วหมื่นห้าคือมันตกเกือบแบบแต่ละเดือนอะที่แน่ๆคือมันได้หมื่นห้าอัพขึ้นมันก็แบบโหมันก็แบบ เดือนหนึ่งอะได้เป็นเกือบแบบสิบล้านเงินกีบเลยอะค่ะแล้วสิบล้านเงินกีบต่อเดือนที่เราถ้าหาที่ลาวอะบอกได้เลยว่าถ้าไม่ใช่แบบ ลูกหลานเจ้าเธออะจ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 ำไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะใช่ถ้าเราจบแค่ปริญญาตรีแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับงานที่เราทำด้วย
เออ ใช่ ใช่ถ้าแบบคนที่จบปริญญาตรีใหม่ๆจะหางานยากพอสมควรที่บ้านเรา
ใช่ค่ะ
แล้วก็ ค่าแรงก็ประมาณล้านห้าเนาะถ้าเทียบที่นี่ก็ประมาณสองสามพันอะไรประมาณนี้อืม
ใช่ <coughs> ใช่ค่ะถ้าพอเปรียบเทียบเงินที่บ้านเรามันรู้สึกว่าอืม หนูรู้สึกว่าหนูคงแบบหนูเป็นคนใช้ตังค์เยอะค่ะ ในแต่ละเดือนหนูเป็นคนใช้ตังค์เยอะ แล้วก็ก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าหาตังค์ที่ไทยแล้วเก็บแล้วก็โอเคพัฒนาบ้านเรามันก็คงจะแบบโอเคแล้วก็ดีมากสำหรับความคิดของของพวกหนูที่แบบหลังจากที่แบบจบไปแบบในการหางานทำแต่ไม่รู้ว่าจะได้งานทำไหมอีกเรื่อง
ใช
ตอนนี้ก็วางแผนไว้ก่อนนะคะ
่
วางแผนอนาคตไว้ก่อนว่า เอ๊ะถ้าจบไปจะมีงานทำไหมต้องรอดูอีกที เดี๋ยวมาแชร์ประสบการณ์หลังจากที่จบไปให้ทุกคนฟังนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ ก็อย่าเพิ่งตีโพยตีพายไปนะคะ ว่าเอ้ยสาวลาวมาเรียนที่ไทยเรียนไม่จบ พวกหนูเองก็ตั้งใจเรียน เพราะว่าด้วยความที่ว่าพี่ละพี่ล่าอยู่ที่เราพี่ล่ารวยไหม
ไม่
ไม่นั่นหนูก็ไม่ได้รวย ฉะนั้นพวกหนูเองตั้งใจเรียนเพื่อที่จะสร้างอนาคตปักหลักปักฐานให้ตัวเอง
อืม
มีเงินเยอะๆค่ะ อืม มีเงินเยอะๆแล้วก็มีความสุขกับมันให้มากๆ ใช่ค่ะ
ใช่
มีอะไรจะบอกอ่ะพี่ล่าจะจบแล้วนะเนี่ย จะไปแล้วนะเนี่ย
เอาเหรอ
อ่ะ
เลยอยากฝากบอกให้ทุกคนว่าทุกคนอย่าเพิ่งตัดสินแค่มุมที่ทุกคนเห็นนะคะคือพวกหนูอะเจออะไรมาหลายหลายอย่างมากต่อ
ทั้งคนดีบ้างแล้วก็คนไม่ดีบ้าง แต่ว่าพวกหนูเองก็พยายามที่จะเคลียร์อารมณ์ พยายามที่จะปรับอารมณ์ตัวเองว่าเราจะไม่สนใจกับคำนั้นๆ กับคำติชม กับคำที่แบบเม้นในเรื่องของลบๆใช่ค่ะ
ลบๆใช่
แต่ว่าพวกหนูก็พยายามที่จะเงียบ แล้วก็พยายามที่จะเชื่อมั่นตัวเองมากกว่า แล้วก็พยายามไปให้ถึงจุดหมาย แล้วก็เป้าหมายที่ตัวเองได้ตั้งไว้นะคะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ ทุกคนเป็นคลิปที่แบบ ง่ายๆง่ายๆสบายๆในการคุยกันพร้อมกับวิดีโอประกอบนะคะ เดี๋ยวไปเจอคลิปสดกันเลยดีกว่านะคะ ในการเดินทางกลับหอด้วยรถสองแถวกันค่ะ
ที่มาน่ะ มาเนี่ย ไปเมื่อละบ้าน ซื้ออย่างก่อน ไหมไทย ที่ใหม่ไทยมาตรงนี้ โอ้มะขามดูเดี๋ยวพี่ชิม เปรี้ยวๆ อืม
เธอไว้แม้ว่าเธอเคยกอดใคร
ลองได้ซะด้วย
ฉันจะรัก
คน ไปเยอะมาก
เออฟังเสียงใครวะ คือโจ๊ะ
บ่ฮู้ไผมา เข้าไปมันต้องได้เสียค่าเข้าอีกอะมอนี่
บ่ฉันว่าน่าสิเป็น ผู้หญิงอ่ะ
อ่าฮะ เขาจะเข้าไปไม่ได้เสียค่าเข้าอ่ะ
บ่ส่ง
น่าจะบอเนาะ
น่าสิเป็นงานอย่างแบบ จ้างมาลง
อ่า แบบจ้างเขามาลง
แน่ใจคือกัน
กลิ่นหอม แต่ก็มีสองแถวนะ มันผ่านโรงเกลือไปได้อยู่ เราจะแบบประหยัดงบประหยัดงบปะ ไป มันเดินไปเรื่อย เราจะขึ้นรถแถวกำหอไป
ไปลงลงเกิดไป
เคยนั่งอ่ะ ไปไหนนะ ไปไหนนะ
ไปใส่
ไปไหนนะคะอันนี้